เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักน่าเอ็นดูทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม เอฟ เอส สิบเก้า นะครับโอเคครับวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับผมเอารถไถไปรับจ้างตัดหญ้านะครับนี่เลยครับรถไถคันนี้ก็ถ้าใครได้ดูคลิปผมก็น่าจะจำได้อยู่นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถไถหัวสิบล้อนะครับซึ่งเป็นหัวอิซูซุนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะครับที่เอามาเล่นนะนี่เลยก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับนี่มีเครื่องซิ่งด้วยนะครับแล้วด้านหลังนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับเดี๋ยวเราจะใช้รถกระบะลากไปนะฮะโอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปที่หน้างานกันเลยนะฮะเกี่ยวหญ้าครับวันนี้เกี่ยวหญ้าตัดหญ้า
เปิดก่อนได้เปรียบครับผมปาล์มไปเลย
อ่า
ปาล์มไป
มาเดี๋ยวพี่ไปก่อนก็ได้มา
เออ รถผมแรงแร่งกว่าพี่
นี
ตายพี่ไหมอ้อมไกลแล้วทุกคน
เอ้ยไม่ไกล
<laughs>
โอ้แค่นี้เอง
แล้วรถแล้วรถมาติดไง
เอ้ารถชนกันว่ะ
รถไป
<laughs> รถชนกัน
รถติดไง
อ๋อไอ้รถปูนไอ้รถปูนผิดนะนี่ รถปูนผิดนะนี่
ใช่มีเลนนะเนี่ยข้ามเลนเขาไปเนี่ย
ใช่ใช่ แรงเปล่าแรงเปล่า
ครับผม เอา
อ๋อโทษทีครับรถผมแรงกว่า
เราใช้กระบะนะทุกคนเราใช้รถกระบะเขาโกงเรานะผม
โทษทีครับรถผมแรงกว่าครับโทษที
รอผมด้วยผมกำลังไป ไอ้รอข่อยในไอ้
นะครับผม อันนี้กำลังเลี้ยวเข้าบ้านลูกค้านะครับ
โอ้ย ผมเห็นไอ้ปาล์มวับ เฮ้ย ผมเห็นไอ้ปาล์มวับปุ๊บเรือพี่ เมื่อกี้
วัดไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้มันวับผมเห็น
หน่อยไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มกำลังมาเอ้าเอ้าเอ้า นู่นนู่นนู่นขับสายไปสายมา
จริงด้วยเหรอ
<laughs> เห็นแล้วเนาะ
หามันไม่เกี่ยว
มาครับผมนี่เลย
รอผมสักครู่รอผมสักครู่
อ่า ไปก็เดี๋ยวเราเอารถไถลงนะครับ
ครับเดี๋ยวเราแล้วตามไปนะผม บอกเลยว่ารถเรานี่ซิ่งนะทุกคนนะแต่ต้องรอรอบมานะผม
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ไหนคุณน้อยเกมอยู่ไหนอ่ะนู่นนู่นนู่นกำลังมา
ผมชนกับรถ เอ็น พี ซี เมื่อกี้เลยมาช้านิดหน่อย
มามามาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอันนี้เดี๋ยวเราต่อกันนี่เดี๋ยวเราไปแต่ตรงนี้เลยครับ อ่าฮะ แล้วเรามันจะแรงเปล่าวะ โอ้โหโคตรช้า นี่เลยนี่เลยเดี๋ยวเราต่อจากไอ้ปาล์มเลย อันนี้เป็น สนามส่วนตัวของลูกค้านะครับนี่เลย ตัดหญ้าครับครั้งแรกเลยคลิปแรกเลยนะเนี่ยที่ทำคลิปตัดหญ้าแบบนี้เนี่ย
เห็นผมเลยมาเนี่ย
ไม่เคยคิดไม่เคยฝัน
นี่ และไทยอะไรฝั่งนู้นพี่เกมถ้าตัดฝั่งนี้
เก็บเก็บ เก็บมาถ่ายฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เออ
นี่นี่แบ่งแบ่งครึ่งให้แล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้
เออ
โอ้คุณในเกมนี้ทำอะไรแปลกเพื่อนตลอดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ผมว่าผมจะเก็บยาวมาแล้วนะพี่
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
รถแรงพี่ทำไงได้เดี๋ยวเรามาเริ่มตรงนี้ดีกว่า
รถพี่วิ่งอยู่แค่นี้วะรถไอ้ปาล์มวิ่งเท่าไหร่วะน่ะ
สิบสิบกว่า
ของพี่ถึงสิบเปล่าวะ
สิบสอง
เผลอๆน้อยเกมแซงเราอีกนะนี่ทุกคน
อ๋อผมชนรั้วอ๋อมี damage รั้วตรงนี้ด้วย
โอ้โหอันนี้คือเราไม่มีงานดินจนต้องมารับจ้างตัดหญ้าเลยเหรอวะ
ใช่ตัดหญ้าไปให้วัวครับผมไปให้ฟาร์มวัวนะทุกคนนะ
เราตกอับ เราตกอับ ตกอับขนาดนี้เลยเหรอวะ
ใช่ครับผมเราตกอับมากๆเลยพี่
นี่เราตกอับขนาดนี้เลยเหรอ
บ้านไปเกมเราก็ได้นี่
ผมไม่ได้นะ
ไปแล้วนะทุกคนนะ ผมนี่ต้องมาเริ่มต้นใหม่เลยนะทุกคนนะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็ผมลัดไปเร็วนู่นแล้วก็มาตั้งตัวใหม่
อ่าพอคุยกับเขารู้เรื่องอยู่ครับคลิปแรกครับตัดหญ้าคลิปแรก
ใช่ผมตัดหญ้าไปให้งัวแล้วผมไว้ครับตัดหญ้าไว้เดี๋ยวก็จะมีรถมาขนหญ้าไปให้
ถ้าไม่เวิร์กก็ไม่ตัดแล้วกัน
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
งัวนะทุกคนนะ
เหมือนอารมณ์แบบขับสิบล้ออะไรประมาณเนี้ย เห็นไหม
ได้สองคลิปเลยใช่ไหม
ทำไมเขาเหมือนขับสิบล้อเลยนะทุกคนนะก็หัวสิบล้อขนาดนั้นจะไม่ขับจะไม่ให้เหมือนได้ไงอะพี่
สองคลิปในคลิปเดียวเลย
<laughs>
<laughs>
เท่จะตาย
มีแอร์ด้วยรถเขาอะ
ใช่ของแท้
คันนี้โคตรร้อนเลยอ่ะ
ใช่ร้อนร้อนขามากเลยตอนเนี้ย ลมเครื่องเป่าขาเนี่ยพี่
เอว
เอาเดี๋ยวเราก็จะแซงพี่ไม้นะทุกคนนะ อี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  มามามา
เกมจะแซงจริงเหรอ
พี่อีกไกลอยู่อะพี่กว่าจะแซงอะ
ไหนอ่ะโอ้โหเกมเอ้ย
ก็แซงไม่ได้หรอรถไม่แรงนะพี่พี่ไม้เนาะ
เออรถไปแรง เดี๋ยวสักพักวาร์ปมานะทีนี้
<laughs>
เดี๋ยวผมก็จะถึงพี่อะนี่ อาตาเอตัวเอง
ผมไม่รู้จักคุณครับคุณเป็นใคร
ใคร
นี่
ใครอยากกินก็ ตั้งแชทมาได้นะกำลังตัดสดๆเลยนี่
นี
ใช่ครับผมใครอยากกิน่ก็ทักแชทมานะผม
จะส่งให้ไหมเนี่ย
เขียวๆเลยครับผมผมไปตากให้ครับไปเข้าเมืองเองนะทุกคนนะ
สำหรับคนที่โดนหลอกเลย
เฮ้ยว่าแต่ว่ามันก็เร็วอยู่เหมือนกันนะดูดิแบบได้ครึ่งหนึ่งแล้วอะ
แป๊บเดียวเองนะ
สามคันเรียงกันเนาะพี่
เออ
ครับ
อ่าโอเคครับผม
พี่ไม้จับตรงนี้เลยให้เลย
โหมีการทิ้งขี้ไว้ให้เราเก็บด้วยป่ะทุกคนดูดิ
ฮะ
เขาเขาทิ้งขี้ไว้ให้เราเก็บว่ะ
ทิ้งหน่อยไว้เหรอพี่ไอ้ปาล์มตัดตัดไม่หมดเหรอพี่
เออ ปาล์มทิ้งขี้ไว้ให้เราเก็บว่ะ
ไป ตัวแรงคูโบต้านะผม
นี่ เออตัดมันว่ะ
ไม่พี่เราตัดหญ้าอยู่พี่ไม่ใช่ตัดมันพี่
ไม่ตัดมันดีไอ้
เอออ๋อนึกว่าตัดปลากันไปตัดมันสำปะหลังอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะพี่
เกมเกมไอ้ปาล์มบอกให้ไปเล่นข้างวัดป่า
<laughs>
ไอ้ปาล์มมันกระซิบพี่เมื่อกี้อ่ะ
เวอร์ไอ้ปาล์มไม่ได้พูดพี่ ไอ้ปาล์มไม่ได้พูดนะพี่ <laughs> พี่ไม้บอกว่าตัดมันไงเราก็เราก็ตกใจฮะเราไปตัดมันตอนไหนนะอะไรแบบเนี้ยพี่
ไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มมันกระซิบพี่อ่ะมันมันพิมพ์แชทมาบอกพี่อ่ะ หยอกหยอกหยอก <laughs> หยอกหยอกหยอก แหม
ทุกคนตกใจไหมล่ะเราต้องตัดหญ้าอยู่แล้วพี่ไม้บอกว่าเราไปตัดมันนะตกใจสิครับฮัลโหล
เอาตัด ตัดมันดีไง ตัดมันไง
ก็เอาดินมาลงทำคอกวัวอีกพี่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ตัดหญ้าครับเคลียร์พื้นที่ฮะทำสนามกอล์ฟนะฮะเอ้ยไม่ใช่
ทำคอกวัวเพิ่ม
เอ้ยแต่ว่ามันก็เหมาะอยู่นะมีบึงน้ำด้วย
เอ้ย ใช่ เหมาะเหมาะเหมาะมากแต่ตีทีเดียวก็น่าจะออกรั้วไปแล้วพี่
ขออนุญาตขออนุญาตแซง
พี่ไม้เขาดูเขารัดนะทุกคนนะเขาเขาโกง
ไม่ได้รัดครับ ไม่ได้รัด
เนี่ยครูแดเขาเคยสอนไว้ว่าโตไปไม่โกงนะพี่ พี่เคยเรียนไหมพี่ครูแดนี่
โอ้พูดที่พูดที่พูดมานี่เข้าคุณหมดเลยนะคุณน้อยเกมนะ
<laughs> พี่ไม้เคยเรียนครูแดไหมพี่
ไอ้กับตำรวจไหมอ่ะใช่ไหม
ใช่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  โอ้พี่ไม้เขาไม่ทันเหรอจบละจบละพี่ไม้หมดพี่ไม้ไม่ทันละความสนุกมันอยู่ตอนเรียนครูแดพี่
พี่ไม่แก่แล้ว ไม่ทัน
ใช่พี่ไม้แก่แล้ว ไม่ไหวเลย
อ้าวจะเสร็จแล้วครับผมโอ้เร็วว่ะ
ตามเดี๋ยวเองเก็บตรงนั้นให้หมดนะ
เอ้ยไอตรงไอตรงไอตรงหย่อมนี่ทำไมมันไม่เกี่ยวไปให้วะ
ตรงไหนล่ะ
เนี่ยผมผม
แล้วเขาเสริมมาแบบในแมปอะพี่ไหม
ใช่
โอ้ทำไมช้าจังเลยครับผม เอาเอาเอา
โอ้ผมกำลังเคลียร์กองหญ้าให้มันเท่าๆกันอยู่พี่ใจเย็น เดี๋ยวเราต้องไปทำอีกฝั่งด้วยไหมเนี่ยพี่ต้องทำไปอีกแล้วแหละ เออ
จัดไปครับผมคุณได้เกมว่าไงผมก็ว่านั้นแหละ
เพราะ ตอนนี้มันเวลามันไม่ได้นะทุกคนนะ
เอางั้นนี่ไงตรงริมบ่อไงเอ้ยไม่ใช่ปากปากบึงอ่ะปากปากน้องอ่ะเอ้ยอะไรวะเขาเรียกอะไรวะ
อยู่ข้างฝั่งของเราเนี่ยแหละพี่ อ่าตัดนะผมยาวๆเดี๋ยวจะหมดละที่เราตัดนี่
ได้ยินแต่เสียงรถไอ้ปาล์มว่ะรถไอ้ปาล์มลั่นกับเพื่อนเลย
เฮ้ยผมจะตามจะตามพี่ไม้ทันแล้วนี่
เราไปตั้งลำตรงนี้ใหม่นะทุกคนนะ
ฮะ
จะตามพี่ไม้ทันแล้วนี่
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
ผมมาเก็บเศษ ผมมาเก็บรายละเอียดนะผมที่มันติดมีดติดเขียงนะทุกคนนะ
เนี่ยพี่ไม้ไปรอบสาเลยได้ไหมหมดแล้วนี่พี่เกมมาก็หมดแล้ว
ใช่ผมไปหมดแล้วพี่พี่ไปพี่ไปเริ่มที่เลย
โอเคครับผม ตรงนี้เหรอ
เอาเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็มตรงนี้หน่อย
รอบข้างสระนะพี่
เล็มเล็มตรงนี้หน่อยมันขัด
ขับลงสระเลยก็ได้นะพี่
ขัดตาจะ
มันติดนะพี่ติดรั้วนะพี่ตรงนั้น
ซะเหลือเกิน ไม่ติด
ตรงนั้นรถติดรั้วนะพี่ ผมจะเมื่อกี้ผมจะไปตรงนั้นนะผมติดเลยอะ
ติดเชื่อพี่ โอ้เกมไม่สีมือดิ
นี่ โอ้โหโล่งเลยนะผม แต่ว่าไถตัดหญ้านะทุกคนนะ
เออมันดีเหมือนกันนี่หว่า
ต้องตัดในนั้นไหมนี่ ลงไหม
เอาเอาฝั่งไหนอ่ะ เฮ้ยปั๊ม ชนชน
เอาตรงนี้หมดเลยก็ได้นี่
คือพี่ไม้เขามาจอดกระบะไว้ตรงนี้ไงทุกคน
ตอนเนี้ย
ใช่ไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
ใช่ อ๋อผมก็ไปเกาะตัว พ่วงพ่วงพี่มาโอ้
เอ๊ะเฮ้ ชั่วโมงชั่วโมงละชั่วโมงละพันครับผม ตัดหญ้าชั่วโมงละพันนะฮะ
สนใจจ้างนะครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
กวนตีนนะเนี่ย ไอ้ที่หางขึ้นเทรลเลอร์พี่กวนตีนนะเนี่ย
เอาทำไมอ่ะ
ผมก็ตีวงนะมันไปเกาะกันได้ไงอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วกำลังเกมเอาแล้ว
มันมี damage ไอ้ damage ของไอ้เครื่องตัดหญ้ามันค่อนข้างกว้างอะพี่ผมว่านะ
ไม่หางมันยาว
กว้าง
ไม่กว้างนะ
หางมันยาว
กำลังเก็บรายละเอียดไปผม
แน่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  เก็บขอบหน่อยครับเก็บขอบหน่อยนี่ <laughs> รู้สึกว่าไอ้ปั๊มยาสกิดีโห อุตส่าห์อุตส่าห์ตั้งลายมานี่
รถแรงนะฟาร์มเนาะ
เดี๋ยวรอรู้ว่าเอานะนี่ไอ้ปั๊มยาสกิด โอ้อุตส่าห์แบบทำสถิติขับไม่ชนนะนี่
<laughs> อย่างวันนี้น้องๆคนไหนที่บอกว่าอยากให้พี่ขับรถสมจริงนะผมวันนี้เรียบร้อยแล้วผม
นี่เรียบร้อย
สมจริงสุดๆละ
ไม่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เปิดคลิปอะ
เรียบร้อย
เอาสมจริงดิโอ้โห เนี่ยอย่าบ่นนะว่าพี่เกมเล่นไม่สมจริงนะผมเนี่ยสมจริงแล้วนะทุกคนนะ จริงๆก็เล่นได้ครับผมถ้าไม่มีคนแกล้งนะทุกคนนะเขาชอบแกล้งกันนะผมทีมงานนี้
แน่ปามันดันตูดพี่อยู่นี่
เออ
ไม่แล้วแล้วพี่ไม่ไม่แรงไงเปิด
อ่ะขนาดพี่ไม้ขับอยู่ดีๆก็ยังมีคนไปสะกิดตูดแต่คิดดูดิ
โอ้รถผมไม่แรงครับรถผม
เออเกมเมื่อกี้ก็คิดดูดิโอ้โหไม่ไหวเลย
รถผมมันเป็นคันเล็กเนาะ ดูดิ เครื่องเล็กเนาะ เอาเครื่องอันนี้มาใส่อ่ะทุกคน
เครื่องวีแปด
โคตรเกเลยอะ
เครื่องอะไรวะ เครื่องอะไรไม่รู้นี่
เครื่องยนต์
อ๋อ เครื่องกระบะใช่ไหมพี่ผมรู้พี่เอาเครื่องกระบะมาใช้ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่เอาเครื่องกระบะมาใส่โอ้ถ้าเครื่องกระบะนี่พี่ไม่ไม่วิ่งฉูดฉาดแล้วเหรอป่านนี้
เฮ้ยทุกคนภาพกระพริบภาพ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 ไป
เฮ้กระพริบภาพๆเลยเหรอ
เฮ้ยผมแซงพี่ไม้แล้ว พี่ไม้
โหพี่พี่มาเกี่ยวตัวนี้เฉยๆเนี่ย
แซงแล้ว
ดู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 เขาอยาก <laughs> อะไรอะไร
โอ้ย เอ๊ะแทนที่พี่จะเบรกให้ผมไปก่อนนะเพราะพี่ตั้งลำแล้วอ่ะผมกำลังจะบิดตัวเลยรถผมอ่ะ
เอาก็เกมก็ต้องแบบรอให้รถด้านหน้าไปก่อนดี
ใช่ไหมเขายอมไม่ได้แล้วทุกคนนะ
โอ้เกมขับรถไม่สมจริงเลย
โอ้โหพี่แทนที่จะให้ผมคันที่ตีวงไปก่อนแล้วผมจะฮุกวงผมฮุกวงนอกแล้วพี่ก็เข้ามาเกี่ยววงใน
<laughs>
โอ้โห แล้วบางปามเขาอย่างซิ่งไงไปต่อผม
เฮ้ยยังไม่
หน้าข้างกระบะยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเลยเนี่ย
โอ้โหดูดิ สะอาดว่ะ
ต้องย้ายกระบะย้ายรถกระบะหน่อยปาล์ม
ปาล์มลงไปล้างรถละตอนนั้น อู้
หรือว่าพี่ไม้พี่ไม้ต้องย้ายดิรถพี่ไม้อ่ะ ไม่ไหวเลยเนาะทุกคนเนาะ
เอาเอาไว้นี่แหละ
แค่ผมแบบนี้ก็ต้องมากดกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยเกมนั่นแหละนะทุกคนนะ <laughs> โปรโมทโปรโมทที่โปรโมท
อ่ะเดี๋ยวก่อนครับอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เดี๋ยวนะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ตัดตรงรถพี่ไหมก่อน
ไอ้ตรงรถกระบะที่ไหนเนี่ย
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง
ปาล์มขึ้นไปแล้ว
เออตัดแล้วตัดแล้ว
ปาล์มขับขึ้นไป เดี๋ยวผมย้ายให้เดี๋ยวผมย้ายกระบะให้
จะย้ายไปเปล่า ขับลงน้ำ <laughs> ว่าแล้ว
ล้างรถพี่ล้างรถถือว่าเป็นการล้างรถพี่
อ่า
เซอร์วิสรถสักหน่อย
เฮ้ยมันหมดแล้วนี่เกม
ไป
ใช่พี่เราก็ต้องไปอีก ไปอีกฝั่งนึง
ไง
นี่แหละฝั่งนี้แหละพี่ มันน่าจะพอดีอ่ะ
นี่ไงครับนี่ไง
พี่ไม่เอาวงนอกก่อนเหรอพี่
เอาเอาก็ต้องเอาวงในก่อนนะเนาะ
เราสวนกันนะพี่แล้วเราจะไปบรรจบกันพี่
แล้วจะเกี่ยวหมดป่ะเนี่ย จะเกี่ยวหมดแล้วไอ้ปลามันอะไรของมันเนี่ย เดี๋ยวพี่ดันลงน้ำเลยนี่
จริงจริงอ่าปาล์มโดนแล้วปาล์มเองโดนละเองโดนละ
กลัวกลัวไอ้ปาล์ม
เออก็ยังหนีทันนะ
กลัวกลัวไอ้ปาล์มกลัว มาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ปาล์มฝากเก็บรายละเอียดให้พี่ด้วย
ผมวิ่งกับสิบล้อครับ
เดี๋ยวเราจะไปบรรจบกันตรงนู
ใช่ครับ เขาเขาเขาวิ่งกับสิบล้อ
้นอะ
เป็นไงนี่เขาวิ่งกับรถรอ
แต่โทษทีผมล้อกว่า
นี่ ปาล์มอยากเล่นน้ำไหม
ครับผม
อยากอยากอยาก
ปาล์มร้อนไหม เอาละ
อยากเล่นมากเลยอยากเล่นน้ำ
เอาละ
น้ำเย็นๆน่ะ
เฮ้ยเก็บเก็บจัดให้หน่อยนะ
ไม่ไหวไม่ไหวนะปาล์มนะ
อยากเล่นจังเลยเนี่ยน้ำลึกๆเนี่ยชอบจัง
นี่ตัวเนี้ยพี่คอกวัวเนี่ยเห็นว่าโอ้โหมีที่กินน้ำ
เพื่อนไปไหนมาแล้วพี่เกม
นะ
เพื่อนไปไหนมาแล้ว
เพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่พี่เห็นพี่เห็นแต่เพื่อนเองอะตอนเนี้ยเรียกหาเอง
อ๋อใช่เหรอ
เจ็บ เจ็บหนัก
ทำไม
ใช่ใช่
โอ้โหเจ็บหนัก
ผมไม่เห็นนะ ทำไมผมไม่เห็นนะ
เจอดอกนี้เจ็บหนัก
หยอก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 
ปาล์มนะ
หยอกหยอกหยอก
ครับผม โอ้โหอีกเยอะเลยเนี่ยถ้ามาตรงนี้แต่แรกคือยาวเลยพี่
เจ็บหนักครับผม
อยากเล่นน้ำเหมือนพี่ไหมทำไมเดีย
ตรงนี้คือกุ้งมากๆเลยตรงนี้
ฮะ
อยากเล่นน้
เอ๊ะมาใกล้ๆดิ
ำเนี่ยกำลังไปอยู่เนี่ย
เฮ้ย นี่ครับเก็บให้ทุก
หรือว่าเขาจะตีวงมาหาเราไหม
ทุกรายละเอียดครับผมนี่เห็นไหม โห นี่เป็นที่กลับรถของผมเองนะฮะ อันนี้รถรถผมมันสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะทุกคนนะหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ
เห็นว่าพี่ไม้ขับไม่สมจริงแล้วไหนมาเออ
ตอนนี้ติดบ่อแล้วตอนนี้
สู้ผมก็ไม่ได้
ชิบหายแล้ว
เรียบร้อยครับผมนี่แหละครับผมคนที่เล่นไม่สมจริงก็จะเจอเกมลงโทษครับผม
อะไรเนี่ยพี่ไม่พี่ทำทรงเฉยๆเนี่ยเห็นไหมตอนขึ้นก็สบายเห็นไหม โอ้
เอาขับวนไปทางนู่นกันบอกว่าขับมาทางนี้ดีไอ
ไหนครับไปทางไหนได้นี่
แต่มาหาผมเนี่ย ผมอยู่ริมรั้วนี่
อ๋อ
ผมผมเก็บริมรั้วมา
เอ๊ะ
ใช่ไหมติดได้พี่เกม
เอา
พี่ไม้มาดันได้หน่อยพี่ไม้
ดึงครับผมต้องดึงแล้วแหละจังหวะนั้นน่ะ
เอ็งอยู่ไหนเนี่ย เอ็ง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 อยู่ไหน
นั่นแหละ
เอ้าเมื่อกี้เอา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 
เออเออ
เฮ้ยเกมเกมมีคนอยากเล่นน้ำว่ะ
อืมแต่ว่าเมื่อกี้บอกว่าอยากเล่นน้ำมากเลยพี่แล้วผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เล่นโอ้โหไม่ต้องห่วง
เอ็งเอ็งเอ็งเดินมาฝั่งนี้ดิตรงเรียบๆเนี่ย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 
ขายของอยู่เนี่ย
เอ็งจับพลิกดิ
แต่นั่นนั่น
ไปแล้วครับผม
เอาหางผมติดเอาติดติดรั้วจริงนะเนี่ย
โอ้โหขับรถไม่เซียนเลยทุกคนไม่ไม่เหมือนเราเลยว่ะ
ไม่พี่มันห่างมันติดรั้วขอบรั้วอะไรเนี่ย
อะไรวะ พวกเราก็ไม่ได้วะ
เออไปครับผม นู่นนู่นดูพี่ไม้เข้าไปละ อืมรถเราก็เสียงก็ลั่นจัดเลยนะทุกคนนะเสียงเสียงเสียงสองร้อยแต่เครื่องไปแปดสิบอะพี่
โอ้โห รถพี่นี้ นึกว่านึกว่ามอไซค์อ่ะ ขับช้าจัดแรงไม่มีเลย
ครับผมไปเข้าเส้นทางกันดีกว่าทุกคนนะ
เอาเอาพี่เกมไปไหนฮะพี่เกม
ไปเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวไปพอดีอ่ะเดี๋ยวพี่จะต่อเองเลย ไป
แล้วฝั่งนู้นยังไม่ตัดเลย
ฮะ
ฝั่งนู้นยังไม่ตัด
ไม่ตัดไม่เป็นไรหรอกตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วทุกคน อืม
ไปด้านหลังมีล้อนี่หว่า
ก็น่าจะได้ประมาณนี้ก่อน
เพิ่งเพิ่งสังเกตนะเนี่ยด้านหลังเนี่ย เป็นล้อนี่
ฮะ
ด้านหลังนี่เป็นล้อเนี่ยหว่าเพิ่งสังเกต
ใช่
ก็ว่าอยู่อะไรวะสายไปสายมา
ใช่มันเป็นร้อย อืม
เฮ้ย
ครับผม
เสร็จแล้วเนี่ย
พักก่อนพี่พักก่อนพักก่อนพักก่อนพักรถดีกว่า
เที่ยงแล้วนี่ไปกินข้าวดีกว่า
โอเค
<chuckles>
เที่ยงพอดีเลย
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เสร็จพอดี เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ได้ได้ได้กี่ไร่วันนี้ได้สิบไร่
บางปามพี่บางปามบอกว่าจะเลี้ยงซอยจั่วพี่
จัดมาครับผม
เนี่ยเดี๋ยวในโรงตรงนี้เลยและข้อ เอาเลย
อืม เอาเลยนะในข้อก็ล้มเองเลยนะ
ใช่ใช่ เอารถไถดันเลยนะชนเลย
เออ
นี่
โหดร้ายว่ะไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว
โหมาดูเครื่องหน่อย นี่เป็นไงเครื่องเรา
ร้ายผม
โอ้ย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 
แล้วบางปามไปอย่างจริงไง
อะไรนะ เรียบร้อย นี่แล้วเสียงเกมมาละ โหอย่างแรงว่ะ โอเค
อ่า
แรงครับอย่างแรง
มาบางปามเข้าจอดเร็ว
ติดต้นไม้ไอ้ปาล์ม
เรียบร้อยติดต้นปาล์มพอดีเป๊ะ
สวัสดี
เออ
อ่าโอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราปิดคลิปเลยเนาะก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็สำหรับคลิปตัดหญ้าก็ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเออตัดหญ้าเฉยๆนะทุกคนนะหวังว่าทุกคนจะชอบโอเคครับผมไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีครับฟู